ที่ได้กรุณามา มาวันนี้นะครับได้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของเราทั้งสองทีม
ประธานสโมสรอาร์มี่ยูไนเต็ดท่าน
ประธานสโมสรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และคณะกรรมการอำนวยการสโม
และคุณวิชัยนะคะศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ให้เกียรติขึ้นร่วมพูดคุยบนเวที
วัฒนประภาซึ่งเป็นเจ้าของทีมสโมสรปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเราได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแข่งขันในลีกที่สูงสุดของประเทศไทยใจเชียร์ต่อไปสปอนเซอร์ทั้งสาม
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เราอยากจะถ่ายทอดให้กับทีมพันธมิตรนักกีฬาของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรง
ไม่มีโอกาสมาร่วมกับเราในเลขที่สอง
ท่านผู้มีเกียรติคะ นี่นะคะภาพประวัติศาสตร์ และผ้าพันคอของเลสเตอร์ก็อยู่บนคอกันสุภาพบุรุษกงจักรและสุนัขจิ้งจอกเวอร์ด้วยค่ะ